มาดามแป้งเปิดใจแยกทางโค้ชโชค พร้อมดึงจเด็จเสียบแทน มาดามแป้งออกมาเปิดใจหลังทีมแยกทางกับโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์พร้อมขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่ทุ่มเททำงานเพื่อสโมสรตลอด แปด เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่การท่าเรือ เอฟซี แยกทางกับโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์รวมถึงสตาฟโค้ชอย่างโค้ชอู๊ด สราวุธ ตีพันธ์ โค้ชเปิ้ล วรพรตุ่นต้น พร้อมกับดึงเอาเซอร์จเด็จมีลาภที่ขึ้นไปนั่งแท่นประธานฝ่ายเทคนิคกลับลงมาคุมทีมอีกครั้ง มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่า คณะผู้บริหารสโมสรได้มีการพูดคุยกันกับโค้ชโชคทวีและทีมงาน ถึงการตัดสินใจขอยุติบทบาทการคุมทีมการท่าเรือหลังจากนี้ แป้งและทุกคนในทีมต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่ทุ่มเททำงานเพื่อสโมสรตลอด แปด เดือนที่ผ่านมา แม้จะไม่ได้ร่วมงานกันในฐานะประธานสโมสรและหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้ว แต่แป้งเชื่อว่าเรายังคงมีความหวังดีต่อกัน และขอให้โชคดีกับทุกๆเรื่องในอนาคต แป้งขอขอบคุณจากใจ และแม้ว่าช่วงนี้สโมสรจะมีการปล่อยนักกีฬาหยุดพัก แต่แป้งและทีมงานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพื่อให้ทีมสามารถเดินหน้าต่อไป จึงได้แต่งตั้งเซอร์จเด็จกลับมาคุมทีมอีกครั้ง พร้อมได้จัดทำโปรแกรมการฝึกซ้อมที่บ้านให้กับนักกีฬา เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมสมบูรณ์ที่สุดหากต้องกลับมาแข่งขันอีกครั้ง สำหรับโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ ปีที่แล้วสามารถพาทีมการท่าเรือ เอฟซี เอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟซี หนึ่งต่อศูนย์ คว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพได้แบบยิ่งใหญ่ และปีนี้ก็พาทีมการท่าเรือรั้งอันดับสามของไทยลีก ด้วยการมี สิบ แต้มจาก สี่ นัด